สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ เจ็ดร้อยห้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆ พระเดิมๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เอ็ม สิบหก กระไหลทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี สภาพดีสวยเดิม เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้ประสบการณ์สูง น่าใช้น่าบูชาค่ะ สำหรับหลวงพ่อแพรของเรานะคะ เมตตาบารมีสูงนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ เอฟ สิบหก กระไหลทองสวยๆ เลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่ ห้าร้อย ค่ะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้ออัลปาก้าสภาพดี ใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้ น่าใช้น่าบูชาค่ะ สำหรับหลวงพ่อสุดก็สายเหนียวนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ สภาพดีใส่กรอบสแตนเลสพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอายุยืนกระไหลเงินหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะคะ รับรองสวยทุกองค์น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญอายุยืนหลวงพ่อพัดสวยเหรียญนี้ขอที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจากหลวงพ่อทองดำวัดไทรใหญ่จังหวัดนนทบุรีสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ น่าจะเป็นเหรียญเก่าอีกหนึ่งเหรียญนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญจากหลวงพ่อทองดำวัดไทรใหญ่นนทบุรีสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่ สองร้อย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมหลวงปู่วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาครหลังยัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สภาพดี น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญกลมหลวงปู่วัดบางปิ้ง สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบ นะใช้หน้าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อโตวัดเสาธงทองเจ้าพ่อพระการสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้นะคะเหลืองเป็นทองเลยนะคะ ด้านหลังเป็นเจ้าพ่อพระการนะคะ สวยนะคะสำหรับเหรียญนี้เดิมๆค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อโตวัดเสาธงทองเจ้าพ่อพระการสภาพสวยเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนจังหวัดลพบุรีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญมีสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญธรรมวัดบางจิกรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์จังหวัดสิงห์บุรีสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะรูปทรงสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญธรรมสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหรียญเก่าจีนนะคะขนาดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะขนาดอยู่ที่เกือบสี่เซนนะคะเก่ามากนะคะสำหรับเหรียญนี้ไม่ทราบที่สภาพดีนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเป็นเหรียญจีนนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะขนาดสี่เซนนะคะเก่านะคะ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะคะเพิ่งผ่านตามาแค่เหรียญเดียวนะคะค่ะสำหรับเหรียญเก่าจีนขนาดใหญ่นะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ เก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองเทพฮินดูเทพเจ้าจีนศาลเจ้าพ่อเสือซอยตลาดอยู่ดีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สภาพสวยเดิมกระไหลทองเต็มหน้าเก็บหน้าสะสมค่ะสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้เหลืองเป็นทองเลยนะคะแต่เป็นแค่กระไหลนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหลทองเทพฮินดูเทพเจ้าจีนศาลเจ้าพ่อเสือนะคะเหรียญสวยเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนักพจน์เต๋านักบวชลัทธิเต๋าวัดในยุคเต๋านะคะสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะเหรียญนี้ก็ไม่ค่อยผ่านตานะคะสวยนะคะสภาพดีค่ะค่ะสำหรับเหรียญนักพจน์เต๋านักบวชลัทธิเต๋านะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าแม่ทับทิม ล่านะคะ ปี สองพันห้า ร้อย ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะคะ สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เหรียญเจ้าแม่ทับทิมนะคะสำหรับเหรียญนี้สภาพดีนะคะ ที่ระลึกครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าแม่ทับทิมนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่ สองร้อย ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เขาว่าท้าวเวสสุวรรณนะคะ ป้องกันภัยอันตรายได้นะคะสำหรับท้าวเวสนะคะ ป้องกันพูดผีได้นะคะสำหรับท้าวเวสมีท่านไว้แล้วอุ่นใจนะคะ ค่ะสำหรับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัดสวยๆองค์นี้ขอที่สองร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญกระไหลทองเนื้อโลหะท้าวจตุคามรามเทพไม่ทราบสำนักนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อโลหะนะคะสภาพสวยกระไหลทองเต็มนะคะขนาดอยู่ที่ห้าเซนนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ใช่เนื้อผงนะคะเป็นเนื้อโลหะกระไหลทองสวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญท้าวจตุคามรามเทพกระไหลทองเนื้อโลหะสวยๆเหรียญนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นวัวธนูหล่อเก่าไม่ทราบสำนักนะคะ สภาพดีสมบูรณ์เก่าน่าเก็บน่าสะสมค่ะไม่ทราบเลยนะคะรู้แต่ว่าเก่ามากนะคะเหมาติดมาก็นำมาฝากกับทุกๆท่านเลยนะคะค่ะสำหรับวัวธนูเก่าๆไม่ทราบสำนักตัวนี้นะคะขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสาลิกาคู่หล่อเก่าห่วงในตัวนะคะมีห่วงในตัวแบบนี้เลยนะคะไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็ไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะคะหล่อเก่ามีห่วงในตัวนะคะพร้อมของคอห้อยคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับสาลิกาคู่หล่อเก่านะคะห่วงในตัวไม่ทราบสำนัก องค์นี้ขอที่สามร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น สิงห์นะคะสิงห์เก่าเนื้อโลหะไม่ทราบที่ศิลปะสวยสภาพดีสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยนะคะสำหรับสิงห์ตัวนี้นะคะรูปหล่อสิงห์สวยๆนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยกับราคาเบาๆนะคะค่ะสำหรับสิงห์หล่อนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบสำนักศิลปะสวยๆองค์นี้ขอที่สอง ร้อยห้าสิบ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเก่าก้นเงินนะคะตอกโค้ดวสนแล้วก็ตอกด้านหลังด้วยนะคะวสนไม่ทราบที่เก่านะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะตอกวสนด้านหลังแล้วก็ตอกที่ใต้ฐานนะคะสำหรับใต้ฐานก้นเป็นเงินนะคะ กิ่งดังนะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสภาพดีมากๆนะคะค่ะสำหรับกิ่งเก่าๆก้นเงินต่อโค้ดวสนไม่ทราบสำนักไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกจายหล่อเก่านะคะอุ้มพุงเนื้อโลหะผสมเก่าไม่ทราบสำนักนะคะสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เก่านะคะได้มาชุดเดียวกันเลยนะคะเก่าๆเดิมๆนะคะบ้านเดียวบ้านเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับพระสังกัจจายเก่าๆไม่ทราบสำนักเนื้อโลหะผสมองค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นหนังเสือเก่านะคะไม่ทราบสำนักลงอักขระยันต์ด้วยหมึกแดงนะคะสำหรับขนาดก็อยู่ที่สามเซนกว่าๆคูณสามเซนกว่าๆนะคะเป็นสี่เหลี่ยมค่อนข้างจัตุรัสนะคะนี่ค่ะลงหมึกแดงไว้ด้านหลังนะคะ ก็มีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับ หนังเสือนะคะชิ้นนี้นะคะเก่าไม่ทราบสำนักนะคะค่ะสำหรับหนังเสือเก่าๆลงหมึกด้านหลังนะคะไม่ทราบสำนักองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อเทพเจ้าห่อท่อเสี่ยงซือนะคะ หรือฮู้โตหมอเทวดาเนื้อเงินนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ พิธีมหามังคลาภิเษกครบรอบหนึ่งร้อยสามสิบปีวัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่นะคะสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ กล่องเดิมนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเป็นเนื้อเงินนะคะบอกเงินต้องเป็นเงินนะคะ สภาพดีนะคะสวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะนี่ค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อเทพเจ้าห่อท่อเสี่ยงซือนะคะ หรือฮู้โตหมอเทวดาเนื้อเงินนะคะสภาพสวยกล่องเดิมๆองค์นี้ขอที่ห้าร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะถ้าท่านใดกำลังตามหาก็จัดเลยนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ